สวัสดีครับ อยู่กับร้านสะดวกซื้อถั่วฟิตาชิโอ ร้านสะดวกซื้อถั่วฟิตาชิโอโอ อยากมีผู้ติดตามเยอะๆแล้วครับ
กดไลค์แล้ว
ไปเรื่อยๆอย่า พอ เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะ เว้นช่วงบ้าง เว้นช่วงบ้าง
เอาไหนไม่เห็นอัดวิดีโอเลย
ไม่กูอัดคืนก็เสียพอพอพอก่อน เล่นกับกระดิ่งเลย
กราจิโย
ลาลาลา ไอ้พอแล้วกระดิ่ง เนี่ยแต่ก่อนจบคลิปก็คือกดอีกครั้งหนึ่ง
กดไลค์กูอะ พอไม่เห็นตอบ
โปรโมชั่นครับโปรโมชั่น
รถถูกขายหนักครับ
ยูทูบ
เกมอะไรวะ
ร้านสะดวกซื้อให้เราตั้งชื่อได้เองอัตโนมัติแล้วตั้งว่าถั่วฟิตาชิโอช็อป พอพอพอ เล่นกับกระดิ่งได้ไหมขอร้อง เอาของ
เนี่ยกูแตกเลย คู่เหมือนผมเลยตรงนี้ตรงนี้
พอแล้ว
อะไรไม่ใช่ของเองเอามาของเพื่อนค่ะ
เออก็หยิบไปดิ แค่ใช้กดกริ่งร้านสะดวกซื้อ
ครูไม่ค่อยตอบ อยากให้ตอบไหม
เราไม่ขึ้นหรอก
เออไม่ขึ้น
ก็เปิดการเป็น
ไก่ดีกว่ามีโดนไก่ยิงตาย
ขอครูวินัยเป็นเพื่อน
แม่ใช่
ไก่
มันไม่กินอ่ะ นี่ผมเรียนที่นี่ ไอ้แม่คุณอันนั้น
อันนี้ใคร
กูเคยสอนภาษาอะไรมาก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อเราชื่อดอด
อะไรอะ
สวัสดีค่ะหนูเจอยูทูบเบอร์อยู่ในห้องเราใครร้องอ่ะก็ดังที่นั่นแหละ ดังมากคนสนใจหนึ่งคน
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโว้ย อยาก50 sub แล้ว
ขโมยจริงบาเท้าป่าบานเมียงประปรมคุงแข้ง
แปลว่า เฮ้ย
เต็งแม่ถั่วกระเจียวกูจะไปเต็งขายก๋วยเตี๋ยว ขายก๋วยเตี๋ยว จะว่ามึงช่วงว่าแม่ช่วงว่า ของมึงแหละไม่อยู่ในไม่อยู่ใน ไม่จะไปเต็งร้าน
รู้ได้ไงว่าไปทอด
เปิดก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย โอ้ย หยุด อย่า วันนี้ไม่ต้อง stream แล้วไหม วันนี้ไม่ต้อง stream แล้วไหมเองจะแกล้งเราอย่างเดียวเลย
คุยห้องสองห้อง1/2คือห้อง เรียน เรียนอะไร
เรียนหนังสือนี่ใครนี่ใครนี่
ไม่เขาเรียกห้องว่าอะไร อันนี้ที่อยู่
ที่แท้เนี่ยเหรอ
เฮ้ย
บริบูรณ์ คนที่เรียนโรงเรียนไหน ที่เรียนโรงเรียนไหน
ไม่รู้ไม่ได้สั่ง
ไม่ใช่บ้านเดียวกันแบบ
เฮ้ย เริ่มรำคาญแล้ว
เออเป็นไงเห็นไหมบอกแล้วรำคาญนะอย่าไปโดน
ไม่ได้เลย พ่อแม่คนละคน
ดอดอไอ้ดอดอ
ไม่เดียวเดียว
ชื่อดอดอ ดอดอ เดี๋ยวหาให้เลย
เฮ้ยนาว เอ็งกดอะไรนะ
เดี๋ยวปล่อยไปกินข้าวกินข้าวยัง
เนี่ยหมดแล้วหมดแล้ว
นี่ภาพอะไรอ่ะ ภาพอะไร
โอ้
ASMR
โอ้ยอย่าอย่า
ไอ้นะ TikTok โดนแบนไปเลยไลฟ์สด TikTok มึงโดนแบนไป
เฮ้ย จะยังไงกัน
เราอยู่ที่โรงเรียนราชนันดา
เฮ้ย
ครูไม่ได้ตั้งเสียง
สองฟ้า
หยุดดิ
ยังเลย
เลือดมีดเลือด
ให้นั่งตรงนี้เลยเหรอไอ้หนุ่ม
ชื่อไอ้หนุ่ม
เลือดมีดระเบิดเลือดมีดปังปังปัง
ไม่ใช่เหรอ
ดอดอ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไลฟ์สดโดนแบนไปเลยมีดเลือด
เฮ้ย
ระเบิดด้วย
มันไม่ไลฟ์สดนะก่อนโยมตอนนึงมัน วงโยวงโย วงโย มันจะมีมึงก็จะว่ามันจะมีแอปอัดวิดีโออ่ะ ปังไป
เฮ้ย
ทำไปเลยคลิปเลย
รำคาญแล้วจะเอายังไง หยุดนะ หยุด
โสโสโพ
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ค่ะพวกค่ะเดี๋ยวอยากติดตาม